ก็สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Anime Champions Simulator Update ที่ หก จะมาดูว่าเราตอนนี้มีอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่บ้าง อย่างแรกเลยครับ คือมี raid เข้ามาแล้วก็คืออ่า skin ของมาคิมะใน raid ของด่าน Chainsaw Man เป็นระดับ cosmic ก็คือตัว เอออยู่ไหนตัวนี้ เราสามารถใส่ skin ได้แล้วนะ หา skin มาใส่ได้แล้วก็ อ่าเจ้าพระเอกเดนจิ มี skin เปลี่ยนเป็นหัวสีชมพูทำไมมันดูกังๆยังไงไม่รู้ มันน่าจะไม่ไม่เปลี่ยนอะไรวะ แต่แต่ก็โอเคก็มี skin มาให้เราใส่แล้วก็สามารถฟาร์มเหรียญด่าน Chainsaw ได้แล้วนะ นี่ผมมีนิดหน่อย อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ลงนะครับ แล้วก็อันนี้ Halloween Off ครับ อ่า อ่า อันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันคำอธิบายเฉยแล้วก็แชมเปี้ยนจะกลายเป็น skin แล้ว skin ก็จะกลายเป็นแชมเปี้ยน ก็คือ ไอจาก patch ที่แล้วครับ ไอตัวที่กลาย เอ้ไอเจ้าของที่เป็นตัวครับ จะกลายเป็น skin แล้ว skin ก็จะกลายเป็นแชมเปี้ยน อย่างเช่น อ่ะ ลุกลุกตอนนี้ของผมมันเป็นแชมเปี้ยนใช่ไหม แต่ถ้าผมมาสุ่มไอ้ตู้แบบใหม่เนี่ย มันจะกลายเป็น skin แล้วนะครับ ใช่ แล้วก็เป็นทุกอันเลย ใส่นี่คนสำหรับคนชอบนารูโตะเท่ๆก็นี่เลย ใส่แม่งเลยแปดตัวในทีม <laughs> ตึงๆ ระดับ cosmic เลยนะ stat ดี แล้วก็อ่า quirk quirk ใหม่ครับ ไททัน quirk ไททัน ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันหรือเปล่า อ่า ใช่ quirk ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ น่าจะเอาไว้สำหรับทีมตีมอนนะ ไม่ใช่ตีบอสนะครับ แบบถ้าถ้าเราเอาตีบอสเราก็จะใช้ Black Hole คู่กับ <coughs> buff <coughs> sorry sorry buff ปีกอันนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเราตีมอนก็น่าจะต้องใช้นี้แทนละ กดดูไม่ได้ว่ามันทำอะไรได้ ลองสุ่มไหมเออเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน แล้วก็ Halloween Quest ครับ นี่ก็เป็นรับตรงไอเซนนะ เจ้าตัวนี้ อยู่ตรงข้างหน้า tower ให้ค่าตัวอะไรก็ได้หนึ่งหมื่นตัวนะครับ แล้วก็ ใน Diamond Shop ก็คือร้านเพชร จะมีนี่ครับ Raid Chest Key แล้วก็ Talent Token ครับ อ่าสำหรับคนที่ขี้เกียจขี้เกียจฟาร์ม หรือไม่ก็ไม่ได้ดองกุญแจไว้อะไรเงี้ย ใครรวยๆเนี่ยก็เนี่ยซื้อเติมซื้อเพชรแล้วก็เอามายัดยัดไอ้กุญแจเยอะๆเลย ฟาร์มยาวๆรวยๆ ก็ <coughs> ลงมันถ้าถ้าเรากดใช้กุญแจม่วงมันก็จะได้ตาละพันใช่ไหมนี่แหละซื้อสิบสิบกุญแจลงสิบตาก็เนี่ยเหรียญตันเอาไปยืนสุ่มชิวๆ <coughs> แต่ว่า <coughs> คนสำหรับคนธรรมดาก็อย่าไปซื้อครับ ไม่ค่อยคุ้มสำหรับผมนะ ผมคิดว่าเอาเอาไปซื้ออย่างอื่นดีกว่า เอาไปซื้อบูทซื้ออย่างอื่นดีกว่าครับ แล้วก็ Quality of Life ก็คือ อ่าทำทำการเล่นให้มันดีขึ้นนะ ทีมสามารถเปลี่ยนชื่อได้แล้ว ก็สามารถเปลี่ยนชื่อทีมเนี่ย อ่ะ Lucky เป็นทีม luck ทีม drop ทีม damage หลักอะไรก็ว่าไป แล้วแต่ทุกคนจะตั้งนะครับ แล้วก็สามารถ bind key ในการสวิตช์ทีมได้แล้วครับ อ่ะ ดู อันนี้สบายมากเลยนะ ผมว่านี่ นี่ครับ อันให้มาดูอันที่มันคุยคุยทีมหนึ่งเราก็ตั้ง อันนี้ผมจะตั้งเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้านะ แต่มันเป็นตัวแบบนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วมันเปลี่ยนไวมาก <coughs> กดแล้วเปลี่ยนเลย ชอบมาก แล้วก็สามารถเปิด off อ่า อันนี้ไม่ค่อย get ฮะ แต่อ่ะข้ามไปก่อน แล้วก็อันนี้สามารถปิดการแจ้งเตือนได้แล้วครับว่า ไอ้เจ้าพวกคนอื่นใน Godly Cosmic เนี่ยแบบอุ้ยใครแม่งเห็นแล้วอิจฉาแม่งว่ะ ปิดปิดและไม่อยากเห็นคนอื่นว่าได้ Godly Godly Cosmic <coughs> อะไรอย่างงี้เราเล่นเราเล่นสำหรับคนที่แบบรำคาญแบบหรือไม่มันก็จะดันแชทแชทของเพื่อนของอะไร ให้ทำให้เรามองไม่เห็นแชทเพื่อนนะ เราก็ปิดไว้ได้นะ ก็คือนี่ อันนี้ ถ้าถ้าเราต้องการต้องการจะให้มันไม่ประกาศเราก็ปิดไอ้ช่องนี้ไป ครับผม แล้วก็ อันนี้ใช่ไหมนะอันนี้ก็คือมันจะถามเราอีกครั้งว่าเราแน่ใจนะว่าเราจะ reroll quirk ที่สำคัญสำคัญ เช่นระดับลงขึ้นไปหรือเปล่าสำหรับเอาไว้เผื่อสำหรับคนที่แบบเผลอรีไงชอบเผลอรี แล้วก็อันนี้ก็ปรับเปลี่ยนแอนิเมชันนิดหน่อย ของตอน transform นะ แล้วก็ แก้ attack speed โกงไปสำหรับตัวที่แบบใช้ skill ตีไม่กี่ที skill อะอย่างตัวใช้ skin อะใช้ skin เนี่ย แล้วถ้าตัวละครเราตีเร็วออกแล้วแม่งออก skill รัวๆแม่ง ดี พี เอส พุ่งพรวดมาก โกงเกินไป เออปรับละ น่าจะตีช้าลงนะ น่าจะมีผลกับทุกคนเลย เพราะว่าตัวน่าจะปรับ attack speed base attack speed ของเกมนี้ไปเลย คิดว่านะ แล้วก็ Raid Cooldown Trigger for all member ก็คือจะแจ้งเตือนทุกคนแล้วว่าอ่ะมีมีคน cooldown อยู่นะ หัวหน้าหัวหน้าในหัวหน้าใน raid ก็กดไม่ได้ <coughs> อะไรแบบนี้ แล้วก็อันนี้จะบอกเราว่าเราลง raid ไปกี่ครั้งแล้ว นี่ raid one ก็สำหรับอยากคนอยากรู้ไงว่าลง raid ไปกี่รอบแล้ว ใช่ แล้วก็นี่มีมีสามอีเวนต์นะ Luck Drop Coin ดีมาก แล้วก็มีมีโค้ดใหม่ครับสองอัน ก็คือ Sorbet Raid นี่ ได้อะไรบ้าง ดูไม่ทัน แต่มีกุญแจกับ buff มั้ง เท่าที่ดู กับอีกอันนึงก็คือ Stay Classy อ่าแป๊บนึงนะ นี่ น่าจะเหมือนกัน แล้วก็ให้ไปสองพันด้วย โอเค คลิป คลิป การสรุป Update หก ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่อยากให้แชร์ให้เพื่อนๆดูก็สามารถแชร์กันให้เลยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อย stream เพราะว่ายังฟักพัก <laughs> ฟักอะไร พักฟื้นจากโควิดอยู่นะครับ แบบว่ามันยังมีแบบเขาเรียกว่าลองโควิดนะ ผมผมยังไอแบบไอเยอะอยู่เลยอะ เนี่ยพูดพูดพูดอยู่นี่ผมก็แบบพยายามอันไม่ให้ตัวเองไออยู่นะ เพื่อแบบคลิปมันจะได้ไม่ไม่ไอบ่อยเกินไป เนี่ยมันมันพูดเยอะไม่ค่อยได้ครับ ช่วงนี้ผมก็ขอพักสักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะมา stream แบก raid ต่อ ในตอนในทุกทุกวันตอนเย็นแหละครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็เปิดเรียนแล้วก็อาจจะมา stream ตอนเช้าไม่ได้นะ เหมือนเหมือนเมื่อก่อน ทุกคนก็เรียนกันแหละ ไม่มีใครดูผมหรอก เออ แต่ว่าใครที่อยากให้ผมมาแบกตอนเย็นเนี่ยกี่โมงว่างกันกี่โมงก็บอกพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะ ผมจะดูว่าทุกคนว่างเวลาไหนกันผมก็จะมาเวลานั้น เพราะมามา stream ไม่มีคนดูมันก็เหงาไง เออ ขอบคุณครับ